ราศีมิถุน สำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ราหูตามหลักโหราศาสตร์ไทยมีหลักพยากรณ์ว่าทายมัวเมาทาย ราหู ราหูเป็นดาวคู่ธาตุลม เป็นลมพายุนะครับมี อาการนะครับเอะอะโผงผางนะครับทำให้ สิ่งที่กีดขวางพังทลายลงมานะครับราหูจึงมีความหมายไปในทางนักเลงนะครับเจ้าอารมณ์นะครับมีความหงุดหงิดนะครับลุ่มหลงมัวเมานะครับเป็นนักดื่มตัวยงหูเบาบ้ายอใจน้อยนะครับชอบของมึนเมานะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลง ง่ายนะครับเปลี่ยนใจง่ายนะครับบางครั้งก็โลเลนะครับ สำหรับดวงชะตาที่ราหูให้คุณนะครับจะมีโชคในการเสี่ยงโชคนะครับมีรายได้ทางการพนันนะครับ ทำให้มีโชคลาภบ่อยๆนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกหวยรวยเบอร์นะครับท่านจะเป็นผู้ที่มีความสามารถในเรื่องของการวางแผนนะครับมีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ ทางนักเลงนะครับมีไหวพริบดีนะครับ โชคลาภความสำเร็จนะครับเกิดจากอำนาจราหูนั้นนะครับจะเป็นไปในทางที่พลิกล็อกนะครับร้ายๆอยู่กลับกลายเป็น ประสบโชคใหญ่ได้ดีไปเลยนะครับ จะเป็น ผู้มีอิทธิพลนะครับเป็นที่เคารพนับถือของพวก นักเลงอันธพาลต่างๆนะครับไปไหนก็มีเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับดวงชะตาที่ราหูให้โทษนั้นนะครับจะทำให้เกิดความลุ่มหลงมัวเมางมงายเชื่อคนง่ายนะครับถูกหลอกลวงได้ง่ายนะครับบางคนถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวเลยทีเดียวนะครับจะเป็นคนเจ้าอารมณ์นะครับเอาแต่ใจตัวเองหูเบาบ้ายอนะครับ ถูกหลอกลวงได้ง่ายนะครับแล้วก็ บางคนนะครับก็จะมีการประสบเหตุการณ์นะครับที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดมาก่อนนะครับมีเรื่องวุ่นวายเกิดในชีวิตอย่างรวดเร็วแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะครับ นักโหราศาสตร์จึงได้เปรียบพระราหูนะครับเป็นเหมือนตัวมอดตัวด้วงตัวแมงนะครับที่คอยกัดกิน ต้นไม้อยู่เรื่อยไปนะครับก็ถือว่า ราหูเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนก็คอย กัดกินทำลายที่นั่นอยู่เรื่อย ล่ำไปนะครับถ้าอยู่ที่รากก็กัดรากอยู่ที่ ในต้นไม้ก็กัด ข้างในต้นไม้นะครับ อยู่ที่กิ่งก็ กัดที่กิ่งนะครับ ในการโคจรนะครับในรอบนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน 2563 นะครับ พระราหูจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ จนกระทั่ง ถึงวันที่ 30 มีนาคม 2565 นะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับเป็นระยะเวลาที่ยาวนะครับ ก็ประมาณ 1 ปีครึ่งนะครับของการโคจรของ พระราหูในราศีต่างๆนะครับ ราศีนี้นะครับที่จะมาอยู่ก็คือราศีพฤษภนะครับ ขอให้ท่านเตรียมตัวเตรียมใจรับโชคนะครับ หรือว่ารับอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้น จากพระราหู สำหรับชาวราศี มิถุนนะครับ พระราหูโคจรมาณเรือนชะตาที่ 12 นะครับ เรือนชะตาที่ 12 หมายถึงความวิบัติความดับสูญการจากไปการแตกทำลายความอึดอัด การทรยศหักหลังนะครับศัตรูลับ การสุรุ่ยสุร่าย เรือนชะตาที่ 12 นะครับ เป็นมุมอับนะครับ เป็นมุมมืดมุมบอดนะครับ ดาวทั้งดีและร้ายนะครับ เมื่อมาอยู่ในตำแหน่งที่ 12 นี้นะครับ ย่อมไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อท่านนะครับ จึงเป็นเหตุให้ เหตุการณ์ที่เดือดร้อนรำคาญที่เกิดจากพระราหูนะครับ ซึ่งเป็นบาปเคราะห์ก็จะลดน้อยถอยลงนะครับ ความติดขัดต่างๆ ก็จะค่อยๆเบาบางลงนะครับ ความลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุขสุราภาชีกีฬาบัตนะครับ ก็จะลดลงด้วยนะครับ หากใครต้องการที่จะหยุด สุรายาเมานะครับ ก็ใช้นะครับ ช่วงที่พระราหูโคจรในตำแหน่งนี้จะสามารถช่วยท่านได้อย่างมาก